การจะเข้าถึงพระธรรมกายได้นั้น ไม่ได้ยากเกินไป และก็ไม่ใช่ว่าง่ายเกินไป มันอยู่ในระดับกำลังพอดีพอดี ซึ่ง เราจะต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ในทุกอริยบถ ตั้งแต่ตื่นเช้ามา ก็ให้มองไปตรงกลางกาย ดูดวงดูองค์พระใสๆ แล้วก็ลุกมาทำภารกิจ ล้างหน้าแปรงฟัน สวดมนต์ไหว้พระ เจริญภาวนา ให้ใจอยู่กับการทำภาวนา ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน ทำอย่างนี้ให้เป็นกิจวัตร มีความเพียรอย่างสม่ำเสมอ แล้วสักวันหนึ่ง เราก็จะเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้ เพราะท่านสิงสถิต อยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว เพียงแต่เราทำใจให้หยุดนิ่งเท่านั้น ก็จะเข้าถึงได้ และก็สังเกตว่า เราทำถูกหลักวิชาไหม แต่ยังไม่ถูกก็ทำให้ถูก หรือยังไม่สมบูรณ์ ก็ทำให้สมบูรณ์ เดี๋ยวเราก็จะต้องสมหวังกันทุกคนนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในภาษาทสูตรความว่า อาคสัทธาตาเมธาวี อาคธรรมสมาหิโต เทวภูโตมนุสโสวา อาคปโตปโมทติ บุคคลผู้มีปัญญา ตั้งมั่นดีแล้วในธรรมอันเลิศ ให้ทานแก่ท่านผู้เป็นบุญญาเขตอันเลิศ ไม่ว่าจะเกิดเป็นเทวดา หรือว่ามนุษย์ก็ตาม ย่อมเข้าถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ มนุษย์ทุกคน ล้วนปรารถนา ความเป็นผู้เลิศ ไม่ว่าจะเลิศทางด้านรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติ ทั้งที่เป็นของมนุษย์ และของทิพย์ การจะได้ความเป็นผู้เลิศนี้นะ ก็ต้องอาศัยการประกอบเหตุด้วยกันทั้งนั้น คือ ต้องกล้ารวย และกล้ารื้อผังจน ความตระหนี่ที่มีอยู่ในใจ มากน้อยเพียงใด ต้องขจัดออกไปให้หมด ต้องไม่หวงแหน มีแต่คิดอยากจะเป็นผู้ให้ ให้โดยไม่รู้สึกเสียดาย ยิ่งให้ก็ยิ่งปลื้มปิติยินดี ทานกุศลที่เราทำก็จะได้เป็นผังรวย ไปทลายผังจน ที่ติดมาข้ามชาติให้บรรลัยหายไป ถ้าผังจนถูกรื้อหมด ก็หมายถึงว่า มัจเฉรจิต จิตที่ประกอบด้วยความตระหนี่ ซึ่งมีโลภะจิตเป็นเหตุ ได้หลุดล่อนจากใจแล้ว ผังรวยที่ยั่งยืนถาวร ก็จะบังเกิดขึ้น ทั้งหล่อรวยสวยฉลาด สมปรารถนาในทุกสิ่ง เมื่อเกิดมาก็ได้สมบัติทั้งสาม โดยไม่ต้องไปแสวงหาเหมือนชาวโลกทั่วไป เกิดมาก็ได้เสวยสมบัติ ที่เกิดจากผลบุญที่ได้ทำเอาไว้ เหมือนดังเรื่องเส้นทางสู่ความเป็นมหาเศรษฐี ของผู้มีสมบัติตักไม่พร่องของท่านโชติกะเศรษฐี ที่หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าให้ได้รับฟังกันต่อ ในวันนี้นะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่ โชติกะโตเป็นหนุ่ม ถึงเวลาจะต้องมีครอบครัว เศรษฐีผู้เป็นบิดา ก็ตั้งใจจะสร้างปราสาทให้อยู่ แต่ท้าวสักกะเทวราชทรงเห็นว่า โชติกะเป็นผู้มีบุญญาธิการมาก จะอยู่ในปราสาททั่วไปที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้น ไม่สมควรกับบุญที่ได้ทำเอาไว้ พระองค์จึงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทรงนิรมิตเป็นนายช่างไม้ เดินเข้าไปหากลุ่มนายช่าง ซึ่งกำลังถากถางป่า เพื่อสร้างปราสาทให้โชติกะ ทรงบอกว่าโชติกะ จะไม่อยู่ในปราสาทที่พวกท่านสร้างหรอก เพราะโชติกะเป็นผู้มีบุญมาเกิด แล้วก็ทรงทอดพระเนตร ดูภูมิประเทศ ประมาณสิบหกคริสต์ ถ้าคิดเป็นพื้นที่ในปัจจุบันก็ราวๆหกร้อยกว่าไร่ เมื่อทรงทอดพระเนตรดูพื้นที่ พื้นที่ก็ราบเรียบสม่ำเสมอ ดุจวงกสิณภายในพริบตา ทำให้ช่างไม้ทั้งหมดตื่นตาตื่นใจ แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง จากนั้นท้าวสักกะก็ดำริว่า ขอปราสาทเจ็ดชั้น ที่สำเร็จด้วยรัตนเจ็ด จงชำแรกแผ่นดินขึ้นมา ครั้นทอดพระเนตรดูบริเวณกลางพื้นที่ ปราสาทในอุดมคติก็ได้ผุดขึ้นมาทันที ท้าวสักกะทรงดำริต่อไปอีกว่า ขอกำแพงเจ็ดชั้น ที่สำเร็จด้วยแก้วเจ็ดประการ จงผุดขึ้นแวดล้อมปราสาทแก้ว ทันทีที่ดำริเสร็จ กำแพงแก้วก็ผุดขึ้นมาอีก พวกนายช่าง ถึงกับตกตะลึงไปตามๆกัน ที่ได้เห็นเหตุอัศจรรย์เช่นนั้น และดำริอีกว่า ขอต้นกัลปพฤกษ์ทั้งหลาย จงผุดขึ้นรอบกำแพง ขุมสมบัติสี่ขุม จงผุดขึ้นในมุมทั้งสี่ของปราสาท สิ่งที่พระองค์ดำริก็เป็นอย่างนั้นทุกประการ ขุมสมบัติทั้งสี่ขุมนั้น ขุมที่หนึ่ง มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งโยชน์ ขุมที่สอง เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามขาวุธ ขุมที่สามประมาณกึ่งโยชน์ และขุมที่สี่ประมาณคาวุธหนึ่ง เมื่อทรงเนรมิตทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็เสด็จกลับดาวดึงส์ทันที ดูนะจ๊ะ ผลบุญที่เกิดจากการสร้างพระคันธกุฎี และความกล้าในการบริจาคทาน โดยโปรยรัตนชาติ ถวายเป็นพุทธบูชาในครั้งนั้น ไม่ได้หายไปไหนเลย ได้ตามส่งผลมาถึงภพชาติปัจจุบัน แถมยังส่งผลเกินควรเกินคาด และการที่ความดำริของพระอินทร์ จะกลายเป็นจริงได้นั้น นอกจากเทวานุภาพแล้ว ยังเกิดจากบุญญานุภาพของตัวท่านโชติกะอีกด้วย นอกจากนี้ ที่ซุ้มประตูทั้งเจ็ด ก็จะมียักษ์เจ็ดตน ทำหน้าที่เป็นยาม คอยอารักขาเป็นอย่างดี โดยซุ้มประตูที่หนึ่ง ยักษ์ชื่อ ยมโมลี พร้อมยักษ์บริวารหนึ่งพันตน ทำหน้าที่อารักขา ที่ซุ้มประตูที่สอง มียักษ์ชื่ออุปละ พร้อมบริวารอีกสองพัน ทำหน้าที่อารักขา ที่ซุ้มประตูที่สาม ยักษ์ชื่อวชิระ พร้อมบริวารสามพัน เป็นผู้รับผิดชอบดูแลอารักขา ที่ซุ้มประตูที่สี่ ยักษ์ชื่อวชิระพาหุ พร้อมบริวารสี่พัน คอยเฝ้าระแวดระวังภัย อารักขาให้ ที่ซุ้มประตูที่ห้า เป็นเขตรับผิดชอบของยักษ์ชื่อสกตะ พร้อมบริวารห้าพัน ที่ซุ้มประตูที่หก เป็นเขตรับผิดชอบของยักษ์ ชื่อสกะพัทธะ พร้อมบริวารหกพัน และซุ้มประตูที่เจ็ด มียักษ์ชื่อ ทิสามุขะ พร้อมด้วยยักษ์บริวารเจ็ดพัน ทำหน้าที่อารักขา ระแวดระวังภัยให้ ฉะนั้นทั้งภายในและภายนอก ของปราสาท มีการรักษาความปลอดภัยอย่างมั่นคง พระเจ้าพิมพิสารสดับข่าว การบังเกิดขึ้นของปราสาทเจ็ดชั้น ประดับด้วยรัตนะเจ็ดประการ ได้ผุดขึ้นเพื่อโชติกะ รวมไปถึงกำแพงรัตนะเจ็ด มีเจ็ดชั้น ซุ้มประตูเจ็ดชั้น ต้นกะลาพฤกษ์และขุมสมบัติสี่ขุม จึงทรงส่งฉัตรตำแหน่งเศรษฐีไปให้ แล้วทรงสถาปนาไว้ ในตำแหน่งเศรษฐีประจำกรุงราชคฤห์ ส่วนผู้ที่จะมาเป็นภรรยาคู่บุญของโชติกะนั้น เป็นนางแก้ว ซึ่งมาจากอุตรกุรุทวีป เพราะฉะนั้น เมื่อถึงคราวที่โชติกะจะมีคู่ครอง พวกเทวดาจึงเหาะ ไปพานางมาจากอุตรกุรุทวีป ให้นั่งในห้องอมินสิริ ที่ว่าเป็นนางแก้วเพราะว่า นางเป็นผู้มีรูปร่าง สวยสดงดงาม มีรัศมีสว่างออกจากตัวได้ เหมือนเหล่าเทวดา คือ ผิวพรรณของนาง จะล่วงเลยวันณะของมนุษย์ทั่วไป แต่ก็ยังไม่ถึงกับเป็นเทวดา ในหน้าหนาว สัมผัสจากร่างกายนางจะอบอุ่น ในหน้าร้อนก็มีสัมผัสที่เย็นสบาย นางไม่เคยทำความขัดเคืองใจ ให้กับโชติกะเลย ตอนที่มาจากอุตรกุรุทวีป ก็ได้นำทนานตวงข้าวสารติดมือมาด้วย พร้อมกับศิลาสามแผ่น ซึ่งคอยทำหน้าที่สำหรับเป็นเตาหุงข้าวปรุงอาหาร ความมหัศจรรย์ของทนานตวงข้าวสาร กับแผ่นศิลาก็มีอยู่ว่า ถ้าหากใครนำข้าวสารหนึ่งร้อยเกวียน มาเทใส่ในทนานใบนี้ ทนานวิเศษนี้ ก็สามารถ รองรับข้าวสารได้ทั้งหนึ่งร้อยเกวียน ส่วนศิลาสามแผ่น ก็คล้ายกับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าในสมัยนี้ แต่มีความวิเศษกว่านั้นมากคือ เมื่อจะหุงข้าว หลังจากใส่ข้าวสารในหม้อ แล้วยกวางบนแผ่นศิลา ที่วางเรียงเป็นสามเส้า ไฟก็จะลุกโพลงโดยอัตโนมัติ พอข้าวสุกก็จะดับไปเอง เวลาจะปรุงอาหารก็เหมือนกัน ความร้อนของไฟจะอ่อนปานกลาง หรือว่าไฟแรง เตาวิเศษนี้จะปรับได้เองโดยอัตโนมัติ เตาวิเศษจะรู้ว่า แกงชนิดไหนควรใช้ไฟแรงไฟอ่อน สามารถปรับอุณหภูมิได้ทันที เหมือนกับ รู้ใจพ่อครัวแม่ครัว และที่สำคัญคือจะไม่มีกลิ่นควันไฟเลย ในขณะเดียวกัน โชติกาเศรษฐีพร้อมด้วยภรรยา จะอาศัยแสงสว่างจากแก้วมณี ซึ่งสว่างแบบเย็นตาเย็นใจ ไม่จ้าเกินไปและไม่สลัวจนมองไม่เห็น สว่างกำลังพอดี จึงไม่ต้องอาศัยแสงสว่าง ของดวงไฟหรือเปลวประทีปใดๆเลย ทั้งสองสามีภรรยา เป็นผู้มีบุญบารมี อาศัยทนานตวงข้าวสาร กับแผ่นศิลาวิเศษ ซึ่งถือว่า เป็นเครื่องครัวที่รู้ใจ และสายแก้วมณี ที่นำความสำเร็จสมปรารถนา มาให้ทุกอย่าง ทำให้ได้รับความสะดวกสบาย ประดุจอยู่บนสวงสวรรค์ ฉะนั้น การใช้ชีวิตที่แสนสะดวกสบายอย่างชาวสวรรค์ ของสองสามีภรรยานี้ ก็ได้เลื่องลือไปทั่วชมพูทวีป ทำให้มหาชนอยากจะมาเยี่ยมชมสมบัติของผู้มีบุญ จึงได้ชักชวนกันเทียมเกวียนมา เมื่อเดินทางมาถึง ท่านโชติกาเศรษฐี จะทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านที่ดี ซึ่งท่านจะต้อนรับมหาชน ให้ได้รับความสุขทั่วหน้ากันอย่างไรบ้าง กายมาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ให้ลูกๆทุกคน มันสั่งสมบุญเรื่อยไป อย่าได้ตระหนี่ และเส้นทางสู่ความเป็นเศรษฐีก็จะเป็นของเรา ซึ่ง เราต้องหมั่นทำทานรักษาศีล และเจริญภาวนา ให้ได้ทุกๆวัน และสักวันหนึ่ง ความปรารถนาที่เราตั้งเอาไว้ดีแล้ว ก็จะกลายเป็นจริงกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ